2566 ปีที่ภัยไซเบอร์เติบโตแพร่กระจาย ปีที่ข่าวปลอมยังไม่สูญหาย แต่วนเวียนและเกิดใหม่ ปีที่ยืนยันได้ว่าคนไทยยังจำเป็นต้องเสริมภูมิป้องกันภัย นี่คือชัวร์ก่อนแชร์แห่งปี 2566 ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท เฝ้าติดตามสถานการณ์ข่าวปลอมข้อมูลเท็จและภัยไซเบอร์ในสังคมไทยอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง จากข้อมูลที่ประชาชนส่งเข้ามาแจ้งและสอบถามผ่านไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ทำให้เราเรียนรู้ว่าปีนี้เรื่องที่หลายคนเรียกติดปากว่าข่าวปลอมที่หมายถึงข่าว ข้อมูล ข้อความ ภาพ เสียง คลิป ยังคงแพร่กระจายและสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในช่วงการเลือกตั้งการสร้างข่าวแชร์ข่าวเป็นไปด้วยความระมัดระวังแต่พอหลังเลือกตั้งอาวุธข่าวสารการโจมตีก็กระหน่ำสู่สายตากันแบบล้นหลามดินแดนโซเชียลถูกใช้เป็นเครื่องมือสมรภูมิรบทางข่าวสารกำหนดกระแสสร้างความต้องการปั่นความเกลียดชังฝังรากความคิดของผู้อยู่เบื้องหลังจากแต่ละฟากฝ่ายพอๆกับข่าวลวงที่เกี่ยวกับสงครามในต่างประเทศที่ก็ถูกใช้เพื่อโน้มน้าวชวนเชื่อคนในและคนนอกประเทศนั้น witness.org ติดตามความเคลื่อนไหวของการใช้ AI เพื่อหลอกลวงในระดับโลก ย้ำว่าภัยข้อมูลเท็จจาก AI มีทั้งการใช้ AI สร้างภาพสร้างเรื่องที่แนบเนียนด้วยเหตุการณ์นั้นไม่เคยมีอยู่จริง กับแนวโน้มที่นักการเมืองใช้คำอ้างว่าเป็น Deepfake หรือ AI เพื่อแก้เกี้ยวปฏิเสธความรับผิดชอบ
I think we need a whole set of approaches and solutions, building out citizen digital literacy, giving people the better access to detection of AI, giving better access to the recipe, how AI is combined with human in making something. And then an important part of this is how the platforms and the technology companies behave in this, right? How do they support all of the rest of that? All from the people who build the AI models to the people who build the apps like Midjourney to a platform like Meta, TikTok, or X. Then it'll be much easier for consumers and journalists to be able to do that.
ปี 2566 ยังคงเป็นปีที่มีทั้งข่าวปลอมวนซ้ำ ข่าวลวงสร้างใหม่ คลิปบิดเบือน ภาพ AI และอีกหลากหลายเรื่องราวในทุกหมวดหมู่ แต่ที่อาจกระทบกับชีวิตและสังคม คงไม่พ้นเรื่องสุขภาพและอาหาร วุ้นมะพร้าวทำจากกระดาษหรือพลาสติก อีกหนึ่งคลิปสร้างใหม่ในปี 2566 ที่สร้างความตื่นตระหนกตกใจและเข้าใจผิดส่งผลกระทบทั้งต่อผู้ผลิตและผู้ค้าในวงการ ห้ามกินกล้วยมีเปลือกดำเพราะจะมีปรสิตคลิปสร้างความเข้าใจผิดที่ส่งต่อจากต่างประเทศ ราในมะขามกินได้จริงหรือข้อมูลสร้างความเข้าใจผิดที่มีผู้ที่มีตำแหน่งน่าเชื่อถือยืนยันคล้ายกันกับเรื่องการกินน้ำต้มใบมะละกอรักษามะเร็งช่วงปลายปีผู้ทรงอิทธิพลทางความเชื่อถือให้ข้อมูลที่นำสู่การถกเถียงและเป็นที่น่าวิตกกังวลของแพทย์ว่าจะส่งผลต่อผู้ที่เหลือโอกาสในการรักษาไม่มากมีคำแนะนำการชะลอพิษไซยาไนด์ที่ผิดมีคำแนะนำในการรับมือฮีทสโตรกที่เกินจริงแชร์เตือนไข่ปลอมด้วยภาพไข่จริงจากโรงงาน แชร์เตือนหมู3ชั้นปลอมด้วยภาพโรงงานเยลลี่ รวมทั้งที่เกี่ยวกับโควิดอีกสารพัด TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่มีคลิปข้อมูลเท็จเกิดใหม่แชร์กันง่ายและแชร์กันมาก ในขณะที่ Facebook กับ LINE ยังคงเป็นพื้นที่กระจายข้อมูลต่อที่สะดวก เมื่อตัดภาพมาดูเรื่องภัยไซเบอร์ คนร้ายอาศัยการโฆษณาควักทุ่มเม็ดเงินลงโฆษณาดิจิทัลมากมาย ทั้งการโฆษณาชวนลงทุน รับสมัครงาน ขายสินค้า ชวนเป็นดาราที่น่ากลัวคือลงโฆษณาในผลการค้นหาคำว่าแจ้งความออนไลน์ถูกหลอกโอนเงิน เพื่อหวังให้ผู้เสียหายที่ถูกหลอกมาแล้วมาโดนหลอกซ้ำกับหน้าเว็บเพจตำรวจปลอมทนายปลอม ในปี 2566 เป็นปีที่พบปรากฏการณ์มิจฉาชีพลงโฆษณามาก จนสมควรจะแนะนำว่าหากเห็นคำว่าได้รับการสนับสนุนหรือสปอนเซอร์ตรงไหนให้คิดไว้ก่อนว่าอาจเป็นมิจฉาชีพ ในปี 2566 แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังโหมกระหน่ำโทรและยังมีคนมากมายตกเป็นผู้เสียหายไม่เว้นแต่ละวันแม้ว่าจะมีกฎหมายระเบียบใหม่มาจัดการกับซิมผีบัญชีม้าที่เข้มงวดขึ้น นอกจากนั้นยังมีกรณีสะเทือนวงการกับแฮกเกอร์ที่ชื่อนายเนียขู่ว่าจะเปิดปล่อยข้อมูลส่วนตัวคนไทยแต่สุดท้ายก็ถูกจับกุมได้ หรืออีกคดีที่ทำให้คนไม่กล้าชาร์จมือถือเพราะกลัวถูกดูดเงินเกลี้ยงบัญชีเพียงเพราะผู้เสียหายไม่กล้าบอกแต่ต้นว่าไปหลงกลโจรโหลดแอปที่ไม่เหมาะสมมาติดตั้งในเครื่อง ชัวร์ก่อนแชร์ในปี 2566 เดินหน้าสร้างเนื้อหาและสื่อเพื่อการศึกษารวมทั้งกิจกรรมเพื่อสร้างความรู้เท่าทันรวมนับพันชิ้นโดยมุ่งหมายให้คนไทยมีเกราะกำบังป้องกันภัยออนไลน์ที่นับวันจะยิ่งอันตรายและเป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินมากยิ่งขึ้น ชัวร์ก่อนแชร์ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นหนึ่งในชุมชนของคนรู้เท่าทันด้วยการกดติดตาม Follow Subscribe ช่องทางต่างๆให้ครบร่วมสมทบในชุมชนที่มี 1,400,000 ท่านที่ติดตาม TikTok ชัวร์ก่อนแชร์ร่วมพูดคุยคอมเมนต์ไลค์แชร์กับผู้ติดตามกว่า 300,000 ท่านบน Facebook และร่วมชมทุกคลิปย้อนหลังร่วม 3,000 คลิปบนห้องสมุดคลิปชัวร์ก่อนแชร์บน YouTube หรือจะร่วมเป็นสมาชิกฟรีที่ LINE Official ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์เพื่อส่งเรื่องน่าสงสัยให้เราตรวจสอบหรือแจ้งเตือนได้ทันทีเพราะปี 2567 จะเป็นอีกหนึ่งปีที่คนไทยทุกคนจำเป็นต้องสร้างพลังแห่งภูมิคุ้มกันหมู่ร่วม upskill เพิ่มทักษะสร้างสุขนิสัยที่ดีและปลอดภัยในโลกดิจิทัลและมาร่วมตรวจสอบรู้เท่าทันไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์ไลฟ์นะครับวันนี้วันพุธที่ 3 มกราคม 2567 ครับ อยู่กับผมพีรพลอนุตรโสตนะครับนี่คือชัวร์ก่อนแชร์ไลฟ์ที่เราบันทึกรายการไว้ล่วงหน้านะครับแต่เป็นรายการที่เรามาเผยแพร่สดๆในช่วงวันพุธ เวลา 2 ทุ่มนะครับซึ่งวันนี้อยากจะต้อนรับบรรยากาศปีใหม่กันด้วยบรรยากาศที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมกันนะครับโดยที่ในช่วงต้น ได้รับชมไปแล้วนะครับนั่นคือชัวร์ก่อนแชร์แห่งปี 2566 ครับซึ่งเป็น รายการที่เราได้สรุปประมวลสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2566 มาให้รับชมกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมมาให้รับชมในวันนี้นะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับปีนี้นะครับนั่นคือคำแห่งปี 2567 ครับเดี๋ยวไปติดตามในชัวร์ก่อนแชร์ keyword คำแห่งปี 2567 จะเป็นคำว่าอะไรไปติดตามกันครับ
สิ่งนี้คือแนวคิดวิถีการดูแลชีวิตในโลกดิจิทัลให้ปลอดภัย และสิ่งนี้คือคำสำคัญของปี 2567 มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้นคุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ Digital Hygiene แต่ก่อนจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและเหตุผลว่าทำไมชัวร์ก่อนแชร์จึงให้คำนี้เป็นคำแห่งปี 2567 เราจะไปย้อนดูหลากหลายคำสำคัญในปี 2566 กว่า 70 คำศัพท์ไซเบอร์ที่นำเสนอผ่านชัวร์ก่อนแชร์ keyword คลิปวิดีโอสั้นที่สามารถนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ให้ความท้าทายด้วยการทายคำศัพท์และเรียนรู้จักภัยบนโลกไซเบอร์ผ่านคำอธิบายความหมายโดยผู้เชี่ยวชาญตัวจริงโลกไซเบอร์ทุกวันนี้มีคำศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นมากมายเป็นสัญญาณบ่งบอกและย้ำเตือนว่าเราจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางไซเบอร์ที่รุนแรงมากขึ้นทุกวันไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางด้านจิตใจอย่างพฤติกรรมที่ถูกยกให้เป็นคำแห่งปี 65 และยังคงฮอตฮิตเป็นคำที่ผู้คนค้นหามากที่สุดคำหนึ่งในปีที่ผ่านมากับคำว่า gaslighting
เป็นความพยายามที่จะเข้าไป manipulate นะครับเข้าไปควบคุมนะฮะใครคนใดคนหนึ่งในโลกโซเชียลมีเดียนะในโลกไซเบอร์เนี่ย
ภัยที่ส่งผลกระทบสร้างความเสียหายทั้งด้านข้อมูลทรัพย์สินสังคมและทั่วโลกในปัจจุบันอย่างไซเบอร์คราม
Cybercrime เนี่ยแปลว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยคนร้ายเนี่ยใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการที่จะกระทำความผิด ผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำอาจจะไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะผู้ถูกกระทำก็จะเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็จะไม่ทราบตัวตนที่แท้จริง ซึ่งเป็นความยากลำบากมาก ต้องใช้เครื่องมือใช้สรรพกำลังในการที่จะสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิด
หรือทักษะศิลปะในการหลอกลวงออนไลน์ที่เรียกว่า Social Engineering
Social Engineering เนี่ยคือการอำโทรมาหลอกว่าจะได้ภาษีคืนได้ค่ามิเตอร์ไฟฟ้าคืน แต่จริงแล้วแอบมาปล้นเงินเราออกไป ตัวมันไม่ปรากฏเลยนะปล้นกลางอากาศด้วยการหลอกให้เชื่อ แล้วก็อาศัยกิเลสมนุษย์ ความโลภความกลัว แล้วก็จิตวิทยาขั้นสูง เมื่อเหยื่อตายใจและหลงเชื่อแล้วก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนที่โจรต้องการมิจฉาชีพต้องการพอเราไปทำตามที่มันบอก มันก็ขโมยเงินเราไปทำอะไรไม่ดีหลาย ๆ อย่าง ตรงนี้เราเรียกว่าเทคนิค Social Engineering
ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากภัยไซเบอร์ที่อยู่รอบตัวจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราไม่อาจอยู่นิ่งเฉยรอการช่วยเหลือจากภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่เราแต่ละคนควรต้องเพิ่มทักษะให้เท่าทันเป็นพื้นฐานสำคัญของการรับมือภัยไซเบอร์ที่เข้มแข็งยั่งยืนและอยู่ติดตัวเราทุกคนไปได้นานที่สุดและนั่นจึงเป็นที่มาของคำแห่งปี 2567 Digital Hygiene
ในโลกปัจจุบันนี้เรามีกายหยาบแล้วนะครับที่เราเป็นร่างกายที่เราต้องล้างมือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีกายที่เป็นดิจิทัลนะครับกายในโลกไซเบอร์ซึ่งเราเองก็ต้องมีสุขลักษณะในการอยู่ในโลกไซเบอร์เช่นเดียวกันนะครับทีนี้สุขลักษณะหรือสุขนิสัยในโลกไซเบอร์หรือโลกดิจิทัลที่ดีเป็นยังไงนะเวลาที่เราเข้าไปในเครื่องมือต่างๆใน device ต่างๆเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าเป็น device ที่ปลอดภัยเราไม่ไปใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือในสาธารณะที่ไม่ใช่ของเรานะครับแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยน password บ่อยๆ password เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวกรองนะครับเหมือนเป็นวัคซีนก็ได้นะครับที่จะป้องกันเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เชื้อโรคหรือว่าสิ่งที่เป็นภัยเนี่ยเข้ามาในตัวเรา password ก็ต้องเป็น password ที่มีความซับซ้อนอย่าไปใช้ password ตัวเดียวกันกับทุกการเข้ารหัสแล้วก็อย่าทิ้งข้อมูลที่เป็นส่วนตัวนะครับเอาไว้ในโลกโซเชียลมีเดียถ้าเกิดว่าเราเปิดสู่สาธารณะนะครับคนอื่นก็เห็นใครๆก็เห็นซึ่งใครๆก็เห็นเนี่ยอาจจะรวมถึงผู้ที่เป็นมิจฉาชีพและไม่หวังดีกับเราด้วยนะครับและที่สำคัญเข้าโซเชียลมีเดียถ้าเกิดว่าเราไปเข้าในเครื่องที่ไม่ใช่ของเรานะครับก็ต้อง log off ด้วยแล้วก็เวลาที่พวกเราเนี่ยเจอพวกเพจต่างๆเว็บไซต์ต่างๆที่ดูเหมือนจะเป็นของจริงเนี่ยก็ควรตรวจสอบให้ดีอันนี้ก็จะเป็นการช่วยได้อย่างมากเลยครับ
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ชัวร์ก่อนแชร์ keyword เลือกให้ Digital Hygiene เป็นคำแห่งปี 2567 เพราะเป็นปีที่มีแนวโน้มว่าภัยบนโลกดิจิทัลนั้นมีความท้าทายอย่างยิ่ง และเข้าโจมตีเราได้จากทุกทิศทาง ซึ่งหากเราขาดสุขอนามัยทางดิจิทัลที่ดี ย่อมส่งผลถึงความปลอดภัยของเราด้วย สุขนิสัยในโลกดิจิทัลยังสร้างได้อีกหลากหลายวิธี ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์จะนำเสนอเนื้อหาที่สดใหม่ในตลอดทั้งปีนี้ อย่าลืมติดตาม Upskill กันนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคำแห่งปี 2567 สำหรับคุณผู้ชมคือคำว่าอะไร ลองคอมเมนต์เข้ามาแบ่งปันกันนะครับ เรามาร่วมสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
และนั่นคือคำแห่งปีนะครับ ปี 2567 อยากให้ทุกท่านมี digital hygiene มีสุขลักษณะสุขอนามัยที่ดีในโลกดิจิทัลเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยจากภัยไซเบอร์ และก็การหลอกลวงบนออนไลน์ทั้งหลายนะครับสำหรับท่านที่อยากจะร่วมเล่นเกมนะครับ วันนี้ไม่มีคำถามนะครับ ที่เป็นคำถามชวนร่วมสนุกแบบไปตามหาคำตอบกัน แต่ว่าคำตอบนั้นอยู่ในใจของท่านอยู่แล้วนะครับ นั่นคือคำถามของผมวันนี้เนี่ยคืออยากให้ทุกท่านได้ช่วยแสดงความคิดเห็น หรือให้คำแนะนำอยากจะให้ชัวร์ก่อนแชร์เราปรับปรุงปรับเปลี่ยน หรือว่าเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับ ในรายการชัวร์ก่อนแชร์ไลฟ์แห่งนี้ก็ได้ หรือว่าชัวร์ก่อนแชร์ที่ออกอากาศในโทรทัศน์หรือว่าชัวร์ก่อนแชร์ที่อยู่ในช่องทางต่างๆ ก็ได้นะครับ และก็ท่านที่ได้ส่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวทางทีมเราจะนำไปหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็ท่านที่วงล้อเลือก ท่านก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ แล้วเราจะมาประกาศกันอีกครั้งหนึ่งในชัวร์ก่อนแชร์ไลฟ์ครั้งหน้านะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นคือ เรื่องของโควิดนะครับโควิดเป็นเรื่องราวระดับโลกที่ เราทุกคนจะต้องให้ความใส่ใจเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพต่างๆของเรานะครับ อาจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะครับนายแพทย์ประสิทธิ์คนที่ เป็นผู้ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวข้องกับโควิดและมีผู้ให้ความเชื่อถือเนี่ยมากมายเลยนะครับอาจารย์ประสิทธิ์ได้กรุณาให้คำแนะนำกับชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับและเรามีเป็นคลิปด้วยเรียนเชิญไปติดตามรับชมครับ
ยาเขียวรักษาโควิดนายแพทย์ประสิทธิ์ไม่ได้กล่าวไว้หรือที่เตือนว่าด่วนด่วนด่วนให้ประชาชนล็อกดาวน์ก็เป็นข้อมูลสุดเก่าตั้งแต่ไม่กี่เดือนแรกของการระบาดแถมยังพ่วงด้วยสารพัดข้อมูลที่แนะนำผิดๆแต่สิ่งที่ท่านกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้โปรดฟังให้ดี นี่คือคำเตือนโควิดฉบับต้นปี 2567 จากนายแพทย์ประสิทธิ์ของแท้ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทพูดคุยกับศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาประเด็นแรกโควิดยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
ผมเคยพูดในหลากหลายสถานที่หลากหลายเวลามาหลายครั้งแล้วว่าธรรมชาติของโคโรนาไวรัสมันจะอยู่กับโลกนี้ไปอีกนานเพราะมันกลายพันธุ์จนถึงณวันนี้มันยังกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆแล้วเราก็จะเจอสายพันธุ์ใหม่ๆถ้าสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมันไม่รุนแรงอันนี้คือโชคดีของโลกใบนี้
โควิดสายพันธุ์ที่ประกาศใหม่ JN.1
องค์การอนามัยโลกประกาศสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า JN.1 บรรจุสายพันธุ์นี้ในกลุ่มที่เราเรียกว่า variant of interest สายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าติดตามดูว่ามันก่อความรุนแรงไหมมันทำให้ดื้อกับวัคซีนไหมถ้ายังไม่มีเรายังเรียกเป็น variant of interest เพราะฉะนั้นณวันนี้สายพันธุ์ JN.1 ที่กระจายอยู่ในอเมริกาแล้วเข้าไปที่จีนเข้าไปที่อินเดียแล้วตอนนี้ยังอยู่แบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่มีหลักฐานว่านอกจากมันกระจายเร็วแล้วอัตราการเสียชีวิตเพิ่มตามขึ้นไปด้วยหรือมีหลักฐานชัดเจนว่ามันดื้อกับวัคซีนองค์การอนามัยโลกมีแนวโน้มจะเปลี่ยนมันจาก variant of interest กลายเป็น variant of concern คือมีผลกระทบกับสุขภาพทำให้เกิดการเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยถ้าเป็นอย่างนั้นนี่เรื่องใหญ่แล้ว
ดังนั้นมาตรการที่ทุกคนรู้จักยังต้องหยิบมาใช้ตามจำเป็น
ผมก็ฝากเอาไว้เป็นหลักการเบื้องต้นไม่ว่ามันจะกลายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการใส่หน้ากากการล้างมือการรักษาระยะห่างเมื่อไหร่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเช่นพื้นที่ที่คนจำนวนเยอะๆตะโกนอะไรกันเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่ามีใครในนั้นเป็นไหมเพราะเดี๋ยวนี้อาการบางคนก็เพียงแค่เจ็บคอมีน้ำมูกแล้วก็มาปนอยู่กันฉะนั้นถ้าท่านเป็นห่วงผมแนะนำเลยนะคือใส่หน้ากากอย่างน้อยมันก็ช่วยป้องกันในระดับหนึ่งแล้วถ้าเราช่วยกันเนี่ยต่อให้เกิดการแพร่ระบาดขึ้นมาบ้างถ้าภูมิต้านทานเราเคยฉีดวัคซีนมาเยอะพอมันเป็นการกระตุ้นภูมิเราขึ้นด้วยเหมือนกันความรุนแรงก็ไม่น่าจะเยอะมากมายถ้ายังเป็นสายพันธุ์แบบนี้อยู่นะครับ
และยังต้องฉีดวัคซีนโควิดกันไหมครับ
คนที่ฉีดวัคซีนมาระดับหนึ่งแล้ว 4-5 เข็มไปแล้วเนี่ยส่วนตัวผมตอนนี้ถ้าไม่ใช่คนกลุ่มเสี่ยงไม่ใช่คนอายุมากๆความเห็นผมตอนนี้ท่านอาจจะป้องกันตัวเองโดยใส่หน้ากากล้างมือความเห็นผมนะ
ส่วนคนที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเลย
ถ้าคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนเลยผมยังอยากแนะนำอยู่ดี
หลายคนกังวลว่าวัคซีนอันตราย
ถ้าเราเอาหลักฐานทางวิชาการตอนนี้มีการฉีดวัคซีน Messenger RNA ไปเป็นพันพันล้านโดสแล้วมันก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามันก่อให้เกิดโรคมันอาจจะมีคนบางคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเทียบกับจำนวนคนฉีดทั้งหมดเฉพาะจริงๆมันน้อยแต่คนมักจะพูดกรณีเหล่านี้ในการต่อต้านการฉีดวัคซีนอันนี้อยู่ในดุลพินิจแต่ละคนละเพียงแต่ผมพูดในฐานะนักวิชาการว่าการฉีดวัคซีนมันลดอัตราการเสียชีวิตได้จริงๆ
สุดท้ายถ้าพลาดท่าเป็นโควิดอาจารย์ประสิทธิ์มีคำแนะนำดังนี้
ใครที่มีอาการเช่นเจ็บคอมีน้ำมูกมากไอถ้าสงสัยก็ตรวจแต่ไอ้ตรวจไม่ใช่เพื่อตัวเองถ้าเราไม่ได้มีอาการอะไรมากมายตรวจแล้วเพื่อป้องกันตัวเราไม่ให้กระจายให้กับคนรอบๆตัวเราเท่านั้นแหละแต่ถ้าคนที่มีอาการเช่นมีอาการเหล่านี้บวกไข้หรือมีอาการแน่นหายใจลำบากผมแนะนำให้ต้องตรวจถ้าเกิดว่าเจอจริงผมแนะนำให้รีบรักษาให้ไปพบแพทย์เพราะว่าบางคนพอเริ่มมีไข้คิดว่าไม่มีอะไรแต่บางทีภายใน24ชั่วโมงมันรุนแรงก็ไปที่ปอดแล้วคราวนี้ยุ่งแหละงั้นก็ไปพบซะก่อนถ้าเกิดจำเป็นจริงอาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลก็ต้องอยู่แหละแต่ถ้ามีอาการเล็กน้อยส่วนใหญ่ปัจจุบันเราไม่ได้ต้องรับไปในโรงพยาบาลและถ้าเป็นคนที่มีโควิดบวกแต่ไม่มีอาการอะไรมากมายเลยเนี่ยส่วนใหญ่อยู่บ้านครบ5วันแล้วก็มาให้ทำงานละจริงๆไม่ได้แนะนำด้วยซ้ำว่าครบ5วันต้องตรวจไม่ได้แนะนำเราด้วยซ้ำการรักษาตอนนี้มียาครอบคลุมแม้กระทั่งสายพันธุ์ใหม่ๆในประเทศไทยมียาเหล่านี้อยู่ในคลังที่กระทรวงสาธารณสุขมีเยอะอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรมดิซีเวียไม่ว่าจะเป็นแพ็กซ์โลวิด
อยู่กับโควิดให้ติดตามไม่ต้องกลัว
ไม่อยากเรียกคำว่ากลัวผมเชื่อว่าเราระวังกับมันเฝ้าติดตามอย่าถึงกับขนาดว่าละเลยทุกอย่างผมเองจนถึงณวันนี้ถ้าวันนี้ที่คนเยอะผมก็ยังใส่หน้ากากไม่เกี่ยวกับกลัวหรือไม่กลัวแต่เป็นการระวังแล้วมันก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยไม่ได้ต้องกินอะไรเข้าไปเลยถ้าเราทุกคน concern แบบเนี้ยโอกาสมันจะกลับมาก่อเรื่องอีกน่าจะน้อย
เชื้อโควิดยังวนเวียนในสังคมที่เรายังคงต้องระวังเช่นเดียวกับข่าวลวงข่าวปลอมข่าวเท็จเรื่องโควิดที่ยังวนเวียนสร้างความตื่นตระหนกตกใจจนหลายคนเสียเวลาเสียทรัพย์เสียโอกาสไปโดยใช่เหตุส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @SureAndShare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
และนั่นคือคำแนะนำดีๆนะครับจากอาจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าต้องระวังไว้โดยความเข้าใจนะครับก็เป็นคำแนะนำที่ท่านสามารถจะนำไปแชร์ต่อได้นะครับคลิปวันนี้ที่เปิดเนี่ยมีอยู่ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับท่านสามารถจะนำคลิปนี้ไปเลือกแชร์บางคลิปเพื่อส่งให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านห่วงใยที่อยากจะให้เขาได้รับรู้คำเตือนเหล่านี้นะครับและแน่นอนพอพูดถึงเรื่องคำเตือนต่างๆนะครับชัวร์ก่อนแชร์เราทำงานในด้านการ ดูแลเกี่ยวกับการให้ความรู้เท่าทันด้านภัยไซเบอร์มายาวนานนะครับแล้วก็เรื่องราววันนี้เนี่ยจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจเพราะเป็นการเปิดตัวซีรีส์ใหม่ของชัวร์ก่อนแชร์นะครับที่ชื่อว่า Upskill Kill Scam หรือว่าชื่อไทยคือ Upskill สกัดสแกมนะครับซึ่งเป็นรายการตอนที่เราตั้งใจอยากจะใช้เพื่อทำให้ทุกๆท่านที่รับชมอยู่เนี่ยได้มีทักษะที่เพิ่มขึ้นในการรับมือกับภัยไซเบอร์ต่างๆนะครับก็อยากจะปิดท้ายรายการวันนี้นะครับด้วย Upskill Kill Scam รายการใหม่ซีรีส์ใหม่จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมด้วยกันและผมพีรพลอนุตรโสตและชัวร์ก่อนแชร์ไลฟ์วันนี้ลาไปก่อนนะครับวันพุธหน้าพบกันใหม่นะครับ 2 ทุ่มนะครับพุธหน้าพบกันใหม่ 2 ทุ่มทุกวันพุธนะครับ ทางช่องชัวร์ก่อนแชร์แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ Facebook ชัวร์ก่อนแชร์ TikTok ชัวร์ก่อนแชร์หรือว่า Facebook นักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสรนะครับและท่านที่สนใจนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ Facebook และ YouTube เข้ามานะครับว่าชัวร์ก่อนแชร์น่าจะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรนะครับและท่านที่ได้ส่งข้อความความคิดเห็นเข้ามาเราจะนำไปจับฉลากเพื่อจะส่งมอบของที่ระลึกให้กับท่านหรือว่าให้ท่านได้รับแต้มไปนะครับถ้าเกิดว่าท่านเคยเป็นผู้ที่สะสมแต้มอยู่นะครับ ดังนั้นวันนี้ เราไปรับชมคลิป Up Skill Kill Scam ซีรีส์ใหม่ของชัวร์ก่อนแชร์แล้วก็ลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
รอดพ้นแคล้วคลาดภัยไซเบอร์และสแกมเมอร์ทั้งหลาย ต่อไปนี้คือ 7 skill ต้องสงสัยที่ควรมีไว้ในปี 2567 ติดตามในชัวร์ก่อนแชร์ Up Skill สกัดสแกม 1. ต้องสงสัยเพจปลอมชวนให้ลงทุน ไม่ว่าภาพจะสวยข้อมูลจะน่าเชื่อถือขนาดไหน อย่าไปหลงเชื่อในแวบแรกที่เห็น คนร้ายแอบอ้างเป็นใครก็ได้ เป็นบริษัทอะไรก็ได้ สร้างเงื่อนไขอะไรก็ได้ และทำให้น่าเชื่อถือยังไงก็ได้ มิจฉาชีพจะเปิดเพจแอบอ้าง แล้วไปขโมยข้อมูลมาจากเพจจริงบ้าง สร้างภาพสวยงามขึ้นใหม่บ้าง หนทางง่ายๆที่จะให้แน่ใจ คือติดต่อด้วยการโทรศัพท์กลับไป สอบถามกับหน่วยงานนั้นจริงๆ 2. ต้องสงสัย อย่าไปรีบเชื่อโฆษณาทำไมเราถึงเจอเพจชวนลงทุนบ่อยจัง แถมยังน่าเชื่อถือซะด้วย เพราะคนร้ายพวกนี้เขายอมลงทุน จ่ายเงิน ยิงโฆษณามาใส่คุณอย่างเจาะจงไงครับ จึงไม่แปลกที่คนวัยเกษียณเจอโฆษณาชวนนำเงินเก็บมาลงทุนให้งอกเงย น่าเศร้าที่หลายท่านหลงเชื่อจนต้องสูญเงินที่เก็บไว้ใช้ในบั้นปลายจนหมด นอกจากนั้นคนร้ายยังซื้อ keyword ถ้าค้นคำในจำพวกแจ้งความออนไลน์โดนหลอกโอนเงินก็จะนำไปสู่เว็บมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นตำรวจหรือทนายความอีกด้วย 3. ต้องสงสัย อย่าเพิ่งดีใจเมื่อมีใครหยิบยื่นโอกาส อยู่ๆก็มีคนที่ใช้รูปหน้าตาดีๆไลน์มาทัก คุยกันสักพักก็รู้สึกคลิก อยู่ๆก็มีสายโทรมาจากทางการให้ไปรับเงินมิเตอร์ เงินภาษีคืน หรืออะไรที่ดูเหมือนลาภลอย คนที่เพิ่งหลงรัก จู่ๆก็ลำบาก หรืออยากชวนให้เราลงทุน อย่าเชื่อในทันที อย่าโอนเงิน หรือหลงกลโหลดแอปใดๆ แต่ให้ตรวจสอบยืนยันให้แน่ใจว่าเป็นตัวจริง และไม่หลอกลวง 4. ต้องสงสัย เมื่อมีใครโทรมาขู่ รับสายและตกใจเสียขวัญหวั่นวิตก เป็นอีกสัญญาณเตือนว่าเรื่องนี้น่าสงสัย หากปลายสายบอกว่าเป็นตำรวจ ให้ขอชื่อแล้วหาเบอร์โทรกลับไปที่สถานีหรือหน่วยงานจริงๆ ไม่มีตำรวจแท้คนไหนห้ามระวางสาย หรือรอให้เราโทรกลับไม่ได้ครับ แต่โจรที่ปลอมเป็นตำรวจจะพยายามให้เราแอดไลน์เพื่อจะได้ส่งอีกสารพัดหลักฐานที่ดูแนบเนียนมาให้ เช่น ภาพเอกสารปลอมที่มีชื่อเราพิมพ์อยู่ 5. ต้องสงสัยก่อนสมัครงาน งานออนไลน์รายได้ดี แค่นั่งดูคลิปรีวิวโรงแรมหรือกดดาวร้านค้า อย่าไปเชื่อเด็ดขาด เพราะคนร้ายกำลังจะขอให้ท่านแอดไลน์เพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว เลขบัญชี แล้วเขาจะโอนเงินเล็กน้อยมาให้ตายใจ สุดท้ายหาทางลวงให้ท่านเสียเงินหลักพันหมื่น แสน บางกรณีนัดหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของท่านไปเปิดบัญชีม้า พาให้เดือดร้อนกันแบบไม่รู้ตัว 6. ต้องสงสัยเมื่อต้องโอนไปบัญชีบุคคล ทักษะง่ายๆที่ได้ผลจริง เป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนโดนหลอก ติดต่องานกับหน่วยราชการ ซื้อของกับร้านค้าใหญ่บนออนไลน์ ถ้าดูบัญชีปลายทางที่จะต้องโอนไป เป็นชื่อคน ไม่ว่าจะชื่อไทยชื่ออังกฤษ ให้คิดไว้ก่อนว่าอาจโดนหลอก คนร้ายบางพวกทำเนียน สร้างเอกสารปลอมแอบอ้างว่า บัญชีเหล่านั้นได้รับการมอบหมายมอบอำนาจแต่งตั้งมา อย่าไปหลงโอนเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะบัญชีบุคคลเหล่านั้นอาจเป็นบัญชีม้าที่เมื่อโอนเงินไป เขาจะรีบโอนเงินต่อ โอนไปยังบัญชีคนร้ายโดยเร็วไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ 7. ต้องสงสัยเมื่อต้องโหลดหรือกดติดตั้งแอป อีกไม้ตายของโจรคือการหลอกให้เราโหลดแอป แล้วติดตั้งในมือถือเพื่อมันจะได้เข้ามาควบคุมเครื่องของเรา ถ้ากำลังคุยกับคนที่ไม่รู้จัก แล้วจู่ๆเขาถามว่าเราใช้มือถือระบบอะไร iOS หรือ Android ให้พึงรู้ไว้เลยว่ามีโอกาสเป็นมิจฉาชีพครับ ถ้ามีคนให้กดลิงก์หรือกดเว็บ แล้วอยู่ๆมือถือก็มีข้อความขึ้นมาถามว่าแอปนี้มีอันตราย คุณต้องการจะติดตั้งหรือไม่ ขอให้เชื่อในคำเตือนบนมือถือของคุณเถอะครับ กดยกเลิกแล้วเลิกคุยกับคนนั้นซะ ทวนกันอีกที ทั้งหมดนี้คือ 7 ทักษะความต้องสงสัย ที่จะช่วยให้เราแคล้วคลาดพ้นภัยจากภัยไซเบอร์และสแกมเมอร์ 1. ต้องสงสัยเพจปลอมชวนให้ลงทุน 2. ต้องสงสัยอย่าไปรีบเชื่อโฆษณา 3. ต้องสงสัยอย่าเพิ่งดีใจเมื่อมีใครหยิบยื่นโอกาส 4. ต้องสงสัยเมื่อมีใครโทรมาขู่ 5. ต้องสงสัยก่อนสมัครงาน 6. ต้องสงสัยเมื่อต้องโอนไปบัญชีบุคคล 7. ต้องสงสัยเมื่อต้องโหลดหรือกดติดตั้งแอป ฝึกสงสัยเอาไว้ไม่ต้องเสียใจเมื่อภัยมานะครับ มิจฉาชีพกำลังทุ่มเท ยกระดับการหลอกลวงอย่างไม่ลดละ เราทุกคนจึงต้อง upskill ยกระดับทักษะเพื่อรับมือไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ upskill สกัดสแกมจากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์